คลิปนี้นะครับก็จะมาหารถคันใหม่นะครับมาใช้เน้นเป็นรถใช้งานอเนกประสงค์นะครับ และก็ลุยได้นะฮะนิดๆ เพราะว่าเมื่อตอนเย็นผมเพิ่งขาย Yamaha Grand Filano หนึ่งสองห้า ไปนะครับ ที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตั้งไว้ สามหมื่นสี่พัน แหละ เออแต่ก็โดนกดลงมานะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ารถคันนั้นคืออย่างที่ได้เห็นในคลิปในช่องผมนะฮะ ก็คือแบบใช้คุ้มแล้วและคุ้มมากนะฮะ แต่เสียงเดียวคือมันไม่มีหม้อน้ำครับ มันไม่ตอบโจทย์นะฮะ นะครับ อ่ะ มาดูกัน คันที่ผมจะซื้อใหม่เนี่ย ก็เป็น Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ ของปี ยี่สิบเอ็ด สเปครายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ลองหยุดคลิปดูนะฮะ ว่ามีอะไรสำคัญบ้างนะครับ แล้วก็อ่านดูนะครับ ราคาส่วนใหญ่อะตามร้านที่ผมเช็คอะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท คือแบบราคาแม่งล็อกมาเลยทุกร้านเลยนะ ตอนนี้ผมก็ติดต่อไปยังดีลเลอร์ต่างๆ มี หก เจ้านะครับ ว่าเงินสดจะลดให้ได้เท่าไหร่ ของแถมอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นดู ผมเพิ่งไลน์ถามไปสักพักแล้วนะฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอขึ้นรูปให้ดูว่าผมดีลกับเจ้าไหนบ้างนะครับ แต่เขาไม่ตอบกลับนะ เพราะผมเพิ่งหาข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ เพราะรถเพิ่งขายได้เมื่อ สองชั่วโมงที่แล้วนะครับ ลงเมื่อวานเขามาเอาจากที่นี่เลยนะฮะ มาเอาที่คอนโดเลย อ่า นี่นะครับ มาเข้าเรื่องกัน นี่สเปคนะครับ ผมก็จะหยุดค้างไว้นิดนึงนะ แล้วก็ในพันทิปเขาก็บอกว่าเป็นเครื่องเดียวกับคลิก อัตราการเร่งตอบสนองมือนะครับ ก็เลยต้องเอา เพราะว่า Grand Filano ออกตัวอืดแบบ ออกตัวอืดมาก เวลาบรรทุกของออกทริปอย่างเงี้ย ค่อนข้างอืดนะฮะ ต้องไปดูคลิปที่ผมไปเขาปลาน้อยนะครับ ไปลุยกัน อันนั้นคือ Honda Click สุดยอดมาก Filano อืดครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนรถนะฮะ ที่สำคัญคือมีสามสีนะฮะ สามสี สีดำเนี่ย มันแบบเบาะอ่ะ มันไม่ยอมดำหรือว่ากลืนไปกับรถนะฮะ มันเด่นขึ้นมา ส่วนสีขาวเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นสีขาวเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นสีครีมนะฮะ ตัวจริงครีมนิดๆ แต่มันเป็นครีมอ่ะ มันไม่ใช่ขาว มันค่อนข้างที่แบบคุมโทนได้ดีกว่าสีดำนะครับ แล้วก็แล้วแต่คนชอบ แต่สีแดงเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วเห็นไหมฮะ แดงตัดดำคือมันจบนะครับ มันจบเลยอ่ะ มันจบเลยเนี่ย แต่จะให้คุมโทนดีๆเนี่ย มันคือสีนี้นะครับ คุมโทนโคตรดีเลยฮะ อันนี้สวย คิดอยู่ว่าจะเอาสีอะไรอ่ะ แบบลังเลลังเล เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้วันจันทร์ หุ้นติดล้อเข้าวันแรกนะครับ ถ้าเกิดขายได้ในราคาที่ดีก็เอาเงินบางส่วนมาสมทบนะฮะ กับที่ขายได้เมื่อตอนเย็นนี้ เพื่อไปออกรถเลยนะครับ แล้วก็จะมาทำรีวิวฉบับเต็มนะครับ ฉบับเต็มในฉบับของผมเองนะ ข้อมูลของผมเองก็คือแบบ ผมจะรีวิวในสไตล์ของผมเองนะฮะ รถ รถคันนี้ว่าเป็นเช่นใดนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ หลังจากซื้อรถมาแล้วนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ นำเข้าจากเวียดนามนะครับ ไม่มีประกอบในไทย ตามร้านที่เขาบอกมานะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อจากซื้อรถแล้วนะฮะ ไป พบกันครับ